สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NewoneNovel ค่ะ ช่วงนี้แอดมาทีละครึ่งคลิป เพราะกำลังจัดการกับระบบหลังบ้าน ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ วันนี้มาพบกับครึ่งหลังของภารกิจช่วยชีวิตประชาชนชาวเป่ยเจียงกันค่ะ
寒风卷起荒凉的边间，
พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
บทที่ 66 ปีศาจไร้ตัวตนและการต่อสู้ของเทพธิดาแนวหลัง
龙脑门多。
แสงสีเงินจากหน้าต่างมิติที่ค่อยๆจางหายไปทิ้งไว้เพียงความเงียบงันในห้องโถงกว้างของฟาร์มวาสนาซูเหลียนยืนนิ่งอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ชั่วครู่ดวงตาที่เคยสั่นไหวเมื่อครู่กลับคืนสู่ความเด็ดเดี่ยวในพริบตาเธอหันไปคว้าแท็บเล็ตบนโต๊ะขึ้นมาตรวจสอบรายการเดินบัญชีของวาสนากรุ๊ปทันทีบรรยากาศของความโศกเศร้าถูกแทนที่ด้วยความกดดันระดับสูงสุดเพราะเธอรู้ดีว่าเวลา15วันต่อจากนี้คือความเป็นความตายของคนที่เธอรักและราษฎรอีกนับหมื่น เวย เรามาเช็คยอดสต็อกเวชภัณฑ์ด้วยกันซูเหลียนสั่งการขณะรัวนิ้วลงบนหน้าจอ เหลียนแกไม่พักหน่อยเหรอ ท่านแม่ทัพเพิ่งจะข้ามไปไม่ถึง5 นาทีนะแกเสี่ยวเวยปาดเหงื่อพลางมองเพื่อนอย่างอึ้งๆพักไม่ได้เวย แกจำที่พี่ฉีฟงเขียนในจดหมายได้ไหมคนนับหมื่นอพยพมาออกันที่หน้าด่านท่ามกลางอากาศที่แล้งจัดและขาดน้ำสะอาดซูเหลียงเงยหน้าขึ้นแววตาเต็มไปด้วยความกังวลที่ผ่านการคำนวณมาอย่างดีแกรู้ไหมว่าอะไรจะตามมาหลังจากความหิวมันคือโรคระบาดไงล่ะ เฮ้ยจริงด้วย สภาพสุขอนามัยแบบนั้นเชื้อโรคกระจายเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่งแน่เสี่ยวเวยหน้าถอดสีแล้วเราจะทำยังไง ลำพังยาพารากับยาแก้ไอที่ส่งไปรอบนี้ไม่น่าจะเอาอยู่นะ นั่นแหละที่ฉันกำลังจะทำซูเหลียนวางแท็บเล็ตลงแล้วจ้องหน้าเพื่อนเราต้องเปลี่ยนงบฮันนีมูนทั้งหมดรวมถึงกำไรล็อตแรกของบริษัทวาสนาไปซื้อชุด PPE แบบพกพาหน้าต่างอนามัยเจลล้างมือและยาปฏิชีวนะแบบฉีดอ้อ แล้วก็ถังออกซิเจนผ้าด้วยเผื่อกรณีฉุกเฉิน เหลียนนี่แกก็จะยกโรงพยาบาลสนามไปไว้ในจวนแม่ทัพเลยเหรอ ถ้าจำเป็นฉันก็จะทำ ฉันจะไม่ยอมให้ท่านพี่ต้องรบกับปีศาจที่มองไม่เห็นเพียงลำพังซูเหลียนกดโทรศัพท์หาบริษัทเวชภัณฑ์รายใหญ่ฮัลโหลฉันซูเหลียนจากวาสนากรุ๊ปนะคะฉันต้องการสั่งซื้อหน้ากากอนามัย 50,000 ชิ้นและยาฆ่าเชื้อเกรดการแพทย์ด่วนที่สุดใช้ค่าจ่ายสดทันที ตลอด 15 วันในโลกปัจจุบันซูเหลียนและเสี่ยวเวยแทบไม่ได้นอนทั้งคู่หัวหมุนอยู่กับการเจรจาธุรกิจและคุมรถขนพัสดุที่ทยอยมาลงของที่โกดังลับหลังฟาร์มซูเหลียนใช้พื้นที่ว่างหลังบ้านสร้างระบบจัดเก็บเวชภัณฑ์อย่างเป็นระบบสัญชาตญาณบอกเธอว่าศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก ทุกๆเย็นเธอมักจะเดินมาหยุดที่หน้าต่างมิติที่ปิดสนิทลูบไล้บานกระจกเบาๆราวกับจะส่งผ่านกำลังใจไปยังอีกภพหนึ่ง เวยวันนี้วันที่30แล้วใช่ไหมซูเหลียนถามเสียงพร่าขณะที่เธอกำลังสวมชุดป้องกันสีขาวเตรียมพร้อม ใช่เหลียน อีก10 นาทีมิติจะเปิดรอบใหม่ เสี่ยวเวยถือกล่องยาชุดสุดท้ายมาวาง แกแน่ใจนะว่าจะทำแบบนี้ ถ้าข้ามไปตอนนี้แกต้องอยู่ที่นั่นอีก2 วันเต็มๆนะ เวลาโบราณ ฉันต้องไปดูให้เห็นกับตาว่าที่นั่นเกิดอะไรขึ้น ซูเหลียงกระชับสายรัดเป้าเยาท่านพี่ไม่ส่งข่าวกลับมาเลย ตลอดทั้งเดือนมานี้ ฝั่งโบราณคือ4 วัน มันผิดปกติเกินไปเจ้าปุยก็ไม่กลับมา ทันใดนั้นแสงสีเงินจากกระจกทองเหลืองก็กระเพื่อมไหวรุนแรงมวลอากาศหมุนวนจนห้องสั่นสะเทือนร่างของเจ้าปุยพุ่งทะลุออกมาในสภาพที่ทำเอาทั้งสองคนถึงกับกรีดร้อง เจ้าปุย ซูเหลียนถลาเข้าไปอุ้มหมาซามอยที่บัดนี้ขนสีขาวเปื้อนไปด้วยคราบเลือดและน้ำเหลืองมันไอโคลกโลกและหมดแรงจนแทบจะยืนไม่อยู่ที่คอของมันมีสมาร์ทโฟนที่ถูกห่อด้วยพลาสติกกันน้ำผูกไว้แน่น ซูเหลียนมือสั่นขณะเปิดไฟล์วิดีโอในเครื่องนั้นขึ้นมาดู ภาพในวิดีโอสั่นไหวและเต็มไปด้วยควันไฟและเสียงโหยหวนของชาวบ้านฉีฟงเป็นคนถือกล้องแขนของเขาพันด้วยผ้ากอสที่มีเลือดซึมกล้องแพนไปที่กลางลานจวนแม่ทัพที่บัดนี้เต็มไปด้วยร่างของผู้คนที่นอนสมใบหน้าของพวกเขาขึ้นผื่นแดงปนม่วง และที่กลางภาพนั้นเองเซี่ยจวินในชุดแม่ทัพที่หลุดลุ่ยใบหน้าซีดเซียวจนแทบไม่มีสีเลือดกำลังพยุงเด็กน้อยคนหนึ่งขึ้นมาดื่มน้ำอย่างยากลำบาก เหลียนเหลียนเสียงของเซี่ยจวินในคลิปแหบพร่าและสั่นเครือเขาหันมามองกล้องด้วยสายตาที่เจ็บปวดที่สุดข้าขอโทษที่รักษาแผ่นดินนี้ให้งดงามรอเจ้ามิได้อย่าข้ามาเด็ดขาดที่นี่มีปีศาจไร้ตัวตนฆ่าชีวิตคนไปนับร้อยในวันเดียวข้าเองก็แค่ เซี่ยจวินไอออกมาเป็นเลือดก่อนจะล้มฟุบลงต่อหน้ากล้องเสียงชี้ฟงตะโกนลั่นด้วยความตกใจก่อนที่วิดีโอจะตัดจบไป ท่านพี่ซูเหลียนหวีดร้องพลางกอดหน้าจอโทรศัพท์ไว้แนบอกน้ำตาไหลอาบแก้มไม่ มันต้องไม่เป็นแบบนี้ เหลียน แกจะทำอะไรนะเสี่ยวเวยคว้าแขนเพื่อนไว้เมื่อเห็นซูเหลียนคว้าหน้ากาก N95 มาสวมและกระชับชุด PP ฉันจะไปรับเขาเดี๋ยวนี้เวยแกคุมฝั่งนี้ไว้นะสั่งยาที่เหลือมาให้หมด ส่วนฉันจะแบกเครื่องผลิตออกซิเจนกับยาฆ่าเชื้อข้ามไป ซูเหลียนหันมามองเพื่อนด้วยสายตาที่เด็ดเดี่ยวที่สุดในชีวิตฉันไม่ใช่เทพธิดาที่เสกเสบียงได้เท่านั้นเวยแต่ฉันคือเมียแม่ทัพเซี่ยและฉันจะไม่ยอมให้เขามารับศพราษฎรอยู่ในนรกนั่นเพียงลำพัง เหลียน มันอันตรายนะแก อันตรายกว่าถ้าฉันต้องเสียเขาไป ซูเหลียนอุ้มเจ้าปุยขึ้นมาแนบอกมาเถอะลูกชายกลับไปช่วยพ่อแกกัน ซูเหลียนพุ่งตัวเข้าสู่แสงสีเงินที่กำลังจะหดตัวลงร่างของเธอและเจ้าปุยจมหายเข้าไปในม่านกาลเวลาทิ้งให้เสี่ยวเวยยืนอึ้งอยู่ท่ามกลางกองพัสดุเวชภัณฑ์มหาศาล วินาทีที่ซูเหลียนก้าวเท้าลงบนพื้นดินฝั่งเป่ยเจียงกลิ่นควันไฟและกลิ่นอายแห่งความตายก็ปะทะเข้าอย่างจังท่ามกลางความมืดมิดและเสียงร้องให้เทพธิดาในชุดสีขาวประหลาดพร้อมแสงจากไฟฉายแรงสูงก็ปรากฏกายขึ้นประหนึ่งแสงสว่างสุดท้ายของแผ่นดิน พี่ฉีฟงถอยออกมาซูเหลียนตะโกนลั่นขณะเห็นฉีฟงกำลังจะเข้าไปอุ้มร่างที่หมดสติของเซี่ยจวินสวมหน้ากากนี่ซะแล้วหลีกทางให้ฉันฉันจะพาท่านแม่ทัพกลับไปวิมานวาสนาเดี๋ยวนี้ ฮูหยินท่าน ท่านมาจริงๆด้วยชีฟงสะอื้นให้อยู่ใต้หน้ากากอนามัยที่ซูเหลียนยัดใส่มือช่วยท่านแม่ทัพด้วยขอรับช่วยเป่ยเจียงด้วย ฉันมาแล้วและฉันจะไม่ยอมให้ใครตายอีกแม้แต่คนเดียว บทที่67ปฏิวัติเป่ยเจียงด้วยเวชภัณฑ์และเมล็ดพันธุ์ทิพย์ ระวังหน่อยวางท่านแม่ทัพลงบนเตียงเบาๆเสียงตวาดแหลมเล็กแต่ทรงพลังของสตรีในชุดสีขาวประหลาดดังก้องไปทั่วโถงจวนแม่ทัพเป่ยเจียงทหารองครักษ์4คนช่วยกันพยุงร่างที่ไร้เรี่ยวแรงของเซี่ยจวินเข้ามาในห้องนอนใหญ่ท่ามกลางสายตาตื่นตะลึงของบ่าวรับใช้ที่พากันหมอบกราบเพราะนึกว่าเทพธิดาชุดเกราะสีขาวลงมาจุติซูเหลียนในชุดพีพีเต็มยศก้าวฉับๆตามเข้าไปพร้อมกับแบกเป้สัมภาระใบเขื่องโดยมีเจ้าปุยที่ยังคงไอโครกโหลกวิ่งตามมาติดๆพี่ฉีฟง สั่งให้ทุกคนออกไปจากห้องนี้ให้หมดยกเว้นคนที่ฉันอนุญาตซูเหลียนหันไปสั่งนายกองหนุ่มที่ยืนหน้าซีดอยู่ข้างเตียงและห้ามใครถอดหน้ากากที่ฉันแจกเด็ดขาดถ้าไม่อยากตายกันหมดจวน ค่ะข้าน้อยรับทราบขอรับฮูหยินชีฟงรีบโบกมือไล่ทหารคนอื่นออกไปก่อนจะหันมามองขวดพลาสติกสีใสและอุปกรณ์ประหลาดที่ซูเหลียนหยิบออกมานั่นท่านจะทำอันใดขอรับ ท่านแม่ทัพตัวร้อนดั่งไฟสุมหมอหลวงบอกว่าพิธีกรรมไล่ผีเท่านั้นที่จะช่วยได้ ผีที่ไหนล่ะพี่นี่มันเชื้อไวรัส ซูเหลียนหยิบเครื่องวัดไข้ดิจิทัลจ่อที่หน้าผากสามีเสียงติด ดังขึ้นพร้อมตัวเลขสีแดง 39.8 องศาไข้สูงขนาดนี้พี่ฉีฟงไปเอาน้ำสะอาดมาให้ฉันด่วน ไม่ต้องต้มสมุนไพรบ้าบะนั่นแล้วนะ ซูเหลียนลอกแผ่นเจลลดไข้สีฟ้าใสแปะลงบนหน้าผากกว้างของเซี่ยจวินทันทีแผ่นเจลเย็นเฉียบทำให้ร่างที่สั่นเทาเริ่มสงบลง โอ้แผ่นน้ำแข็งนิรันดร์ชีฟงอุทานพลางจ้องตาค้างมันไม่ยอมละลายแถมยังติดหนึบอยู่บนหน้าผากท่านแม่ทัพช่างเป็นเวทมนต์ที่ล้ำลึกนัก มันคือวิทยาศาสตร์ค่ะพี่ฉีฟงซูเหลียนหยิบสลิงแบบไม่มีเข็มค่อยๆหยอดน้ำผสมเกลือแร่และยาลดไข้ชนิดน้ำเข้าที่มุมปากของสามีท่านพี่คะดื่มหน่อยนะนี่คือยาทิพย์ที่ฉันเตรียมมาเพื่อท่านโดยเฉพาะ เซี่ยจวินปรือตาที่พร่ามัวขึ้นมองใบหน้าภายใต้หน้ากากอนามัยของเมียรักเหลียนเหลียนเหลียนหรืออย่ามาใกล้ข้าข้าเกรงว่าเจ้าจะติดแค่ เงียบไปเลยค่ะท่านประธานเซี่ย ตอนนี้ฉันเป็นซีอีโอคุมบริษัทวาสนาท่านมีหน้าที่เป็นคนแค่ก็นอนนิ่งๆไป ซูเหลียนดุเสียงเข้มแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความห่วงใยพี่ฉีฟงรายงานมาเดี๋ยวนี้คนอพยพข้างนอกเป็นยังไงบ้าง ฉีฟงรีบรายงานพลางขยับหน้ากาก N95 ชาวบ้านนับหมื่นออกันอยู่ที่ประตูจวนขอรับหลายคนเริ่มติดไข้ป่าและกำลังสิ้นหวังข้าน้อยเกรงว่าหากเรามิแจกเสบียงตอนนี้พวกเขาจะพังประตูเข้ามาแน่ๆแจกแบบไม่มีระบบก็เท่ากับฆ่าตัวตายซูเหลียนลุกขึ้นยืนพลางหยิบโทรโข่งสีแดงสดออกมาสั่งทหารให้แบ่งเขตหน้าจวนเป็น3สีสีแดงคือคนป่วยหนักสีเหลืองคือคนเริ่มมีอาการและสีเขียวคือคนปกติใครยอมเข้าโซนกักตัว ฉันจะแจกคูปองเสบียงวาสนาให้ทันทีคนละ1ใบ คูปองเสบียงหรือขอรับ ใช่ คูปองนี้แลกข้าวสารได้2ถังและถ้าใครยังมีแรงเหลือฉันจะจ้างงานให้ไปขุดรางน้ำเพื่อละลายน้ำแข็งในดินเตรียมปลูกเมล็ดพันธุ์สวรรค์ที่ฉันเอามาซูเหลียนชูถุงเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดและถั่วทนหนาวขึ้นใครทำงานได้ข้าวเพิ่มเป็น2เท่าเราจะเปลี่ยนผู้ลี้ภัยให้กลายเป็นพนักงานของเรา เซี่ยจวินที่เริ่มรู้สึกเย็นสบายจากฤทธิ์ยามองดูซูเหลียนที่สั่งการอย่างฉะฉานแววตาของเขาเต็มไปด้วยความทึ่งเหลียนเหลียนเจ้าช่างองอาจยิ่งนักข้าไม่เคยคิดเลยว่าสตรีเช่นเจ้าจะกุมชะตาคนนับหมื่นได้นิ่งเพียงนี้ ในโลกของฉันการบริหารจัดการวิกฤตคือหน้าที่ของผู้นำค่ะท่านพี่ซูเหลียนโน้มตัวลงกระซิบนอนพักเถอะค่ะเดี๋ยวฉันจะออกไปประกาศราชโองการเทพธิดาให้พวกเขารู้เองว่าใครคือบอสที่นี่ ซูเหลียนก้าวออกไปที่ระเบียงจวนแม่ทัพท่ามกลางเสียงโห่ร้องที่คละคลุ้งไปด้วยความหวาดกลัววินาทีที่เธอเปิดไฟฉายแรงสูงส่องขึ้นฟ้าและเปิดเสียงไซเรนจากโทรโข่งทุกอย่างก็เงียบสนิทประหนึ่งหยุดนิ่งชุดสีขาวสะท้อนแสงทำให้เธอดูเหมือนเทพเจ้าลงมาจุติจริงๆระบบ Management ที่เธอสั่งสมมาถูกนำมาใช้จัดระเบียบฝูงชนเปลี่ยนความโกลาหลให้กลายเป็นแถวที่เรียบร้อยภายในไม่กี่ชั่วโมง ฟังให้ดีราษฎรแห่งเป่ยเจียงเสียงซูเหลียนดังกังวานผ่านลำโพงไม่มีใครต้องอดตายแต่ทุกคนต้องทำตามกฎของข้า ใครเจ็บไข้ไปทางซ้ายใครแข็งแรงไปทางขวา ข้าวสารและชีวิตใหม่รอพวกเจ้าอยู่เริ่มเคลื่อนขบวน ชีฟงมองภาพการจัดระเบียบที่ลื่นไหลอย่างไม่น่าเชื่อฮูหยินท่านมิใช่เพียงภรรยาแม่ทัพแล้ว ท่านคือจิตวิญญาณของเป่ยเจียงที่แท้จริงขอรับ ไปทำงานได้แล้วพี่ฉีฟงอย่ามัวแต่เยินยอ ฉันต้องการบัญชีรายชื่อคนทำงานทั้งหมดวางไว้บนโต๊ะพรุ่งนี้เช้า ภายในห้องนอนที่เคยอบอวลด้วยความตายบัดนี้กลับเต็มไปด้วยความหวังเซี่ยจวินนอนมองแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือที่ซูเหลียนวางไว้หัวเตียงเพื่อเปิดเพลงคลอเบาๆให้เขาผ่อนคลายปาฏิหาริย์จากโลกปัจจุบันเริ่มต้นขึ้นแล้วไม่ใช่ด้วยเวทมนต์แต่ด้วยระบบและสติปัญญาของสตรีที่ชื่อซูเหลียนผู้ที่กำลังเปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นอาณาจักรวาสนา เหลียนเหลียนข้าภูมิใจในตัวเจ้านักเซี่ยจวินพึมพำก่อนจะเข้าสู่ห้วงนิทราด้วยรอยยิ้ม นอนเถอะค่ะท่านประธานพรุ่งนี้ยังมีงานใหญ่ให้เราทำอีกเยอะ ซูเหลียนยิ้มกว้างแววตาเด็ดเดี่ยว มองตรงไปที่แผ่นดินเป่ยเจียงที่กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล บทที่ 68 แดนดินวาสนาและวิชาลับปราบมาร แสงอาทิตย์รำไรยามเช้าทอดผ่านยอดเขาหิมะของเป่ยเจียงบรรยากาศภายในจวนแม่ทัพเปลี่ยนจากความหดหู่เป็นความหวังที่คุกรุ่นเซี่ยจวินในตอนนี้มีสีหน้าสดใสขึ้นมากผิวพรรณที่เคยซีดเซียวกลับมามีเลือดฝาดตามปกติเขาเอนกายพิงพนักเตียงมองดูซูเหลียนที่กำลังเก็บอุปกรณ์ของวิเศษลงกระเป๋าด้วยความนับถือด้านนอกจวนเสียงเซ็งแซ่ของชาวบ้านมิใช่เสียงโหยหวนอีกต่อไปแต่เป็นเสียงตะโกนขอบคุณเทพธิดาวาสนาที่ดังกึกก้องไปทั่วทั้งทุ่งหิมะ ท่านพี่ ไข้ลดสนิทแล้วนะคะเครื่องวัดไข้บอกว่า 36.5 องศาถือว่าปกติมากค่ะซูเหลียนยิ้มกว้างพลางเก็บเครื่องวัดไข้ดิจิทัลลงเป้ ข้ารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่เลยเหลียนเหลียนโอสถทิพย์และแผ่นน้ำแข็งสีฟ้าของเจ้านั้นอัศจรรย์นักเซี่ยจวินกุมมือภรรยาไว้แน่นเจ้าฟังเสียงข้างนอกนั้นสิราษฎรต่างเรียกขานชื่อเจ้าพวกเขาบอกว่าเจ้าคือแสงสว่างที่มาปราบปีศาจโรคระบาดให้สิ้นไป ไม่ใช่แค่ฉันหรอกค่ะท่านพี่ฉีฟงกับทหารทุกคนก็ช่วยกันเต็มที่ซูเหลียงขยับหน้ากากอนามัยลงเล็กน้อยเพื่อรับอากาศแล้วเรื่องระบบกักตัวเป็นยังไงบ้างคะพี่ฉีฟง ฉีฟงที่เพิ่งเดินเข้ามาในห้องรีบคุกเข่ารายงานด้วยแววตาเป็นประกายฮูหยินขอรับ ตอนนี้คนอพยพนับหมื่นยอมแยกตัวตามคูปองสีที่ท่านมอบให้แล้ว คนที่แข็งแรงเริ่มลงมือขุดทางน้ำละลายน้ำแข็งตามจุดที่ท่านบอก ส่วนเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดทิพย์เพียงแค่โปรยลงไปในดินที่ได้รับน้ำอุ่น พวกมันก็ดูเหมือนจะตอบรับพลังของเทพธิดาอย่างรวดเร็วขอรับ ดีมากค่ะพี่ฉีฟงจำไว้นะคะเราต้องให้พวกเขามีงานทำพวกเขาจะได้ไม่ฟุ้งซ่านและรู้สึกว่าตัวเองมีค่าซูเหลียนหันไปมองหน้าต่างทองเหลืองที่เริ่มกระพริบไหวมิติฝั่งนู้นกำลังจะปิดแล้วฉันต้องข้ามกลับไปเตรียมเสบียงและยาล็อตใหญ่กว่าเดิมมาสมทบ เหลียนเหลียน เจ้าต้องไปแล้วหรือเซี่ยจวินดึงมือนางไว้ด้วยความอาลัย แค่15 วันเองค่ะท่านพี่เวลาปัจจุบัน ฝั่งนี้ก็แค่2 วันเองซูเหลียนลูบแก้มสามีเบาๆฝากดูแลที่นี่ด้วยนะคะพี่ฉีฟงเฝ้าหน้าต่างมิติไว้ให้ดีเผื่อมีสัญญาณฉุกเฉินจากฉัน ข้าน้อยจะเฝ้าด้วยชีวิตขอรับฉีฟรับคำอย่างหนักแน่น ซูเหลียนอุ้มเจ้าปุยขึ้นมาแนบอกก่อนจะหายวับเข้าไปในแสงสีเงินทิ้งให้เซี่ยจวินและฉีฟงยืนมองกระจกที่ค่อยๆหดตัวกลับสู่สภาพหน้าต่างทองเหลืองที่สะท้อนภาพจางๆของอีกภพหนึ่ง ฝั่งโลกปัจจุบันหลินเสี่ยวเวยที่คิดว่ามิติปิดสนิทแล้วหลังจากซูเหลียนกลับมาถึงบ้าน เอาละยายเว่ยนั่งจดสต็อกของจนพุงยื่นหมดแล้วได้เวลาเบิร์นไขมันหน่อย เธอเปลี่ยนชุดเป็นสปอร์ตบราสีนีออนและเลกกิ้งรัดรูปสีดำสนิทโชว์เอวบางคอดกิ่วแบบ LS และเรียวขาเพรียวสวยเธอเปิดเพลงแดนจังหวะเร้าใจในมือถือหน้ากระจกบานยักษ์โดยไม่รู้เลยว่าพลังงานมิติยังคงเชื่อมต่ออยู่จางๆ ฝั่งจวนแม่ทัพเป่ยเจียง ชีฟงที่ได้รับมอบหมายให้เฝ้าหน้าต่างนั่งคุกเข่าจ้องมองกระจกเขม็งทันใดนั้นแสงสีเงินกระพริบไหวเผยให้เห็นภาพเทพธิดาเวยเวยในชุดที่น้อยชิ้นจนน่าใจหาย โอ้เทพธิดาเวยเวยชีฟงถึงกับทำถ้วยน้ำชาหลุดมือนางกำลังทำกระไรนะ เหตุใดถึงขยับกายรวดเร็วและพริ้วไหวเช่นนั้น ชีฟงจ้องมองเสี่ยวเวยที่เริ่มทัสควอตสลับกับการสะบัดสะโพกและหมุนเอวตามจังหวะเพลงเทวิร์กอย่างเมามันนายกองหนุ่มถึงกับตาค้างแผ่นอกของเขาเริ่มกระเพื่อมไหวตามจังหวะการเคลื่อนไหวในกระจก นี่มันคือท่าร่างไร่รำปราบมารหรือ ชีฟงพึมพำแววตาสั่นระริกประหนึ่งลูกนกตกน้ำดูการขยับสะโพกนั่นสิ ช่างทรงพลังและเปี่ยมไปด้วยอาคมยิ่งนักทุกครั้งที่นางสะบัดกาย ประหนึ่งว่าพลังหยินและหยางกำลังหลอมรวมกันเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากแผ่นดิน แปะแปะ หยดน้ำสีแดงสดค่อยๆไหลซึมออกมาจากจมูกของชีฟงก่อนจะหยดลงบนพื้นพรมทว่าเขาไม่สนใจแม้แต่น้อยโอ้เทพธิดาเวยเวยท่านช่างเสียสละนักถึงขั้นต้องใช้กายาสวรรค์ไร่รำวิชาลับในชุดผ้าขาวม้าน้อยชิ้นเช่นนี้เพื่อช่วยพวกเรา ชีฟงเริ่มทำท่าเลียนแบบเสี่ยวเวยเขาพยายามย่อตัวลงและขยับสะโพกหมุนวนตามที่เห็นในกระจกอย่างทุลักทุเลท่าทางของเขามันช่างดูประหลาดล้ำชีฟงเจ้าทำกระไร เสียงแหบพร่าของเซี่ยจวินดังขึ้นจากเตียงท่านแม่ทัพพยายามพยุงตัวลุกขึ้นมองลูกน้องเลือด เลือดเจ้าไหลทำไม ท่านแม่ทัพดูนั่นขอรับชีฟงชี้ไปที่กระจกทั้งที่เลือดกำเดายังไหลไม่หยุดเทพธิดาเวยเวยกำลังประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ นางช่างเสียสละนัก ท่าหมุนเอวนั่นท่าสะบัดสะโพกนั่น มันคือคัมภีร์วิชามหาเวทชัดๆเซี่ยจวินมองตามไปแล้วเขาก็ถึงกับสำลักน้ำที่เพิ่งดื่มนั่นมันสหายของเหลียนเหลียน นางทำกระไรของนางชี้ฟงหลับตาเดี๋ยวนี้นั่นมิใช่การไร่รำปราบมารนั่นคือนางกำลังทรมานร่างกายตนเอง มิได้ขอรับท่านแม่ทัพนี่คือวิชาลับขั้นสูงสุด ชีฟงพยายามจะมุดหน้าเข้าไปใกล้กระจกมากขึ้นดูนั่น นางหมุนตัวแล้วโอ้ช่างงดงามราวกับนางพญาหงส์สะบัดปีก ข้าจะจดจำท่าปราบมารนี่ไว้ฝึกทหารเป่ยเจียง เจ้าลูกน้องโง่กลับมานี่เซี่ยจวินฝืนแรงกายลุกขึ้นไปลากคอเสื้อฉีฟงให้ถอยห่างจากกระจกมิดเจ้าจะมองสตรีแต่งกายมิชิดเพียงครึ่งเดียวเช่นนั้นมิได้ มันเสียเกียรติทหาร แต่เทพธิดาทำให้ข้าดูนะขอนับฉิงโวยวายข้าจะบรรลุธรรมแล้วขอรับท่านแม่ทัพ เซี่ยจวินลากฉีฟงออกไปนอกห้องอย่างทุลักทุเลทิ้งให้หน้าต่างมิติสะท้อนภาพเสี่ยวเวยที่กำลังท่าแพลงสลับกับการโยกย้ายอย่างสดใสโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าการออกกำลังกายของเธอได้กลายเป็นวิชาเทพเจ้าที่ทำให้นายกองหนุ่มแห่งเป่ยเจียงถึงกับสติหลุดลอยไปถึงสวงสวรรค์เรียบร้อยแล้ว ท่านแม่ทัพปล่อยข้าเถอะขอรับฉิงอ้อนวอนอยู่หน้าประตูข้ายังมิเห็นท่าจบเลยนะขอรับ ถ้าเจ้ายังมิเลิกเพ้อข้าจะให้เจ้าไปจบชีวิตที่ด่านหน้าเซี่ยจวินตวาดพลางปาดเหงื่อไปล้างหน้าซะ เลือดกำเดาเจ้าจะท่วมจวนอยู่แล้ว บทที่ 69 ความลับที่เกือบแตกและแผนการ 15 วัน กลิ่นสบู่หอมสดชื่นและไอความร้อนจางๆลอยออกมาจากห้องน้ำภายในบ้านพักฟาร์มวาสนาซูเหลียนเดินเช็ดผมออกมาด้วยท่าทางผ่อนคลายชุดพยาบาลจำเป็นและชุดป้องกันเชื้อโรคถูกถอดทิ้งไปแล้วเหลือเพียงชุดลำลองสบายตัวเธอรู้สึกเหมือนได้กลับมาหายใจทิ้งในโลกปัจจุบันหลังจากไปรบกับความตายที่เป่ยเจียงมาอย่างหนักทว่าเมื่อก้าวเท้าเข้าสู่ห้องนั่งเล่นเธอกลับพบว่าหลินเสี่ยวเวยเพื่อนรักกำลังนั่งหน้าซีดเผือดกอดหมอนอิงแน่นสายตาจ้องเขม็งไปที่หน้าต่างมิติที่บัดนี้กลายเป็นกระจกเงาธรรมดา เพราะพลังงานมิติได้ปิดตัวลงทันทีที่ซูเหลียนและเจ้าปุยก้าวข้ามมาถึง เฮ้อได้อาบน้ำอุ่นๆนี่มันสวรรค์จริงๆแกรู้สึกเหมือนวิญญาณกลับเข้าร่างเลยซูเหลียนพึมพำพลางทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟาเว้ยเป็นอะไรไป ทำไมทำหน้าเหมือนเห็นผีกลางวันแสกๆแบบนั้นล่ะ เสี่ยวเวยสะดุ้งสุดตัวจนหมอนเกือบหลุดมือเหลียน แกมาเงียบๆอีกแล้ว ฉันรู้สึกแปลกๆนะแกตั้งแต่ช่วงที่แกกำลังจะข้ามกลับมาพร้อมเจ้าปุยเมื่อกี้ฉันรู้สึกเหมือนมีสายตาใครบางคนจ้องฉันมาจากในกระจกนั่นตลอดเวลาเลยเว้ย ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย ซูเหลียนชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะนึกถึงภาพสุดท้ายที่เห็นก่อนก้าวข้ามมิติมาอ๋อจ้องเหรอไม่แปลกหรอกเว้ย เพราะก่อนฉันกับเจ้าปุยจะข้ามมิติมาน่ะ ฉันเห็นพี่ฉีฟงนั่งคุกเข่าเอาหน้าจ่อหน้าต่างทองเหลืองฝั่งโน้นไม่ยอมไปไหนเลย เขาบอกว่าจะเฝ้ารอดูองค์การสวรรค์จัดแกน่ะสิ เฝ้าจ้องกระจกหมายความว่าเขาเห็นภาพฝั่งนี้ตลอดเวลาที่มิติมันเปิดอยู่เลยเหรอ เสี่ยวเวยเริ่มเสียงสั่นใบหน้าเริ่มเปลี่ยนจากสีซีดเป็นสีแดงระเรื่อ ก็ใช่นะสิมิติมันเปิดตั้งหนึ่งชั่วยามนะแกพี่ฉีฟงรายนั้นนะถ้าได้รับคำสั่งแล้วต่อให้ฟ้าผ่าเขาก็ไม่ขยับไปไหนหรอก ป่านนี้คงนั่งจ้องแกตาค้างอยู่ฝั่งโน้นแหละทำไมเหรอหรือว่าตอนฉันไม่อยู่ แกเผลอทำอะไรประหลาดประหลาดหน้ากระจกเข้าล่ะ เสี่ยวเวยนิ่งค้างไปวินาทีหนึ่งก่อนจะกรีดร้องออกมาเบาๆแล้วเอาหน้าซุกหมอนดิ้นพล่านกรีดไม่นะเหลียนเมื่อกี้ตอนที่แกไปอาบน้ำฉันนึกว่ามิติมันปิดไปแล้วฉันเลยใส่สปอร์ตบราออกมาเต้นทัวร์สลับกับทำท่าสควอตหน้ากระจกไปเกือบชั่วโมงนะแกฉัน ฉันทำท่าก้นโด่งๆใส่หน้าเขาด้วยเหรอเนี่ย ซูเหลียนตาโตเท่าไข่ห่านก่อนจะระเบิดหัวเราะออกมาจนตวง เวย แกเอาจริงเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า แกรู้ไหมว่าพี่ฉีฟงนะเขาซื่อบื้อขนาดไหน รายนั้นคงนึกว่าแกกำลังทำพิธีกรรมปราบมารหรือไร่รำอัญเชิญเทพเจ้าแน่ๆ ป่านนี้เขาไม่ธาตุไฟแตกซ่านเลือดกำเดาไหลท่วมจวนไปแล้วเหรอเนี่ย แกอย่าขู่ฉันดิเหลียน ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เสี่ยวเวยอดครวญ ฉันทำท่าแพลงก์ด้วยนะเหลียน ท่าที่ต้องหมอบลงไปกับพื้นน่ะ เขาต้องนึกว่าฉันกำลังสื่อสารกับวิญญาณบรรพบุรุษแน่ๆเลยโอยอย อยากตาย เอานะเวยอย่างน้อยแกก็มีติ่งระดับนายกองนะ สู้เหลียนพยายามกลั้นคำขณะตบไหล่เพื่อน แต่มันก็น่าเสียดายนะมิติปิดไปแล้ว กว่าเราจะรู้ว่าเขามีอาการยังไงก็ต้องรอไปอีกตั้ง15วันนะแก15วัน15วันเชียวเหรอที่ฉันต้องอยู่กับความอับอายนี้ เสี่ยวเวยเด้งตัวขึ้นมาแววตามุ่งมั่นปนแค้นเคือง ไม่ได้การละเหลียน ภายใน15วันนี้ฉันจะไม่อยู่เฉยๆฉันจะเตรียมแผนการล้างตาครั้งยิ่งใหญ่ แผนอะไรของแก่เวย ฉันจะถ่ายรูปโพลารอยด์เสร็จเทพธิดาตัวจริงไงล่ะ เสี่ยวเวยประกาศกร้าวฉันจะแต่งหน้าจัดเต็มใส่ชุดราตรีสวยๆถ่ายรูปพร้อมลายเซ็นหวัดๆที่เขาชอบนักชอบหนาแล้วฝากเจ้าปุยส่งไปให้เขาในรอบหน้าให้เขาจำภาพสวยๆของฉันแทนภาพตอนฉันสะบัดเอวเต้นเทวิร์กให้ได้ สู้เหลียนหัวเราะร่วน เข้าท่าแกรปฏิบัติการกู้ชื่อเสียงไอดอลสิเนอะ ในเมื่อเขาอยากเห็นนัก เราก็จัดให้เขาเห็นจนตาแฉะไปเลย บรรยากาศในฟาร์มวาสนาเริ่มกลับมาอบอวลด้วยความสนุกสนานอีกครั้งแม้มิติจะปิดลงและทิ้งช่วงห่างถึง15วันแต่นั่นกลับกลายเป็นเวลาให้เสี่ยวเวยได้เตรียมตัวจัดเต็มเพื่อส่งความประทับใจครั้งใหม่ไปสู่อีกภพหนึ่งโดยที่ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าที่ฝั่งโบราณในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนี้นายกองฉีฟงจะเริ่มนำท่าร่ายรำของเสี่ยวเวยไปฝึกสอนเหล่าทหารจนกลายเป็นตำนานบทใหม่ของเป่ยเจียง เวยแล้วถ้าเขาส่งวิดีโอตอบกลับมาว่าชอบท่าเต้นแกมากกว่ารูปถ่ายสวยๆล่ะซูเหลียนแกล้งแย่ ถ้าเป็นงั้นนะเหลียน ฉันจะข้ามไปเป่ยเจียงแล้วจับเขาทำสควอตสักพันทีเป็นการลงโทษเลยคอยดูเสี่ยวเวยกัดฟันพูดพลางเดินไปหยิบกล้องถ่ายรูปมาเตรียมพร้อมเริ่มปฏิบัติการสร้างภาพได้ บทที่70ของขวัญจากไอดอลและฮันนีมูนในห้องลับ แสงแดดอ่อนๆยามบ่ายที่ฟาร์มวาสนาอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของดินหลังฝนและดอกไม้ป่าหลังจากวิกฤตภัยแล้งและโรคระบาดที่เป่ยเจียงสงบลงด้วยเทคโนโลยีจากโลกปัจจุบันหน้าต่างมิติข้างทีวีก็สั่นสะเทือนเป็นระลอกคลื่นสีเงินร่างสูงโปร่งของเซี่ยจวินก้าวออกมาพร้อมกับเจ้าปุยที่สะบัดขนจนฟูฟ่องท่านแม่ทัพดูสุขุมและหล่อเหลากว่าครั้งไหนๆเมื่อเขาเห็นซูเหลียนยืนรอรับด้วยรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจนักรบละลายได้ยิ่งกว่าหิมะเดือนสาม เรียบร้อยดีไหมคะท่านพี่ ชาวบ้านได้รับเมล็ดพันธุ์ครบทุกคนใช่ไหม ซูเหลียนโผเข้ากอดสามีทันที เรียบร้อยดีทุกอย่างเหลียนเหลียนชี้ฟงจัดการระบบคูปองตามที่เจ้าสอนได้ดีนัก เซี่ยจวินกอดต่อพลางซบหน้าลงกับไหล่เนียน ตอนนี้เป่ยเจียงสงบสุขข้าจึงมอบอำนาจให้ฉีฟงดูแลชั่วคราว เพื่อจะมาใช้เวลากับเจ้าเพื่อฮันนีมูนอย่างไรเล่า ดีเลยค่ะ แต่ฉันเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะ ซูเหลียนผละออกมาพลางยิ้มเจ้าเล่ห์เราจะไม่ไปทะเลแล้วค่ะ ฉันว่าเราฮันนีมูนกันที่ฟาร์มวาสนานี่แหละ ฉันเตรียมของเล่นใหม่ ไว้รอท่านพี่เพียบเลย เซี่ยจวินขมวดคิ้วสงสัยสายตาคมกริบเหลือบไปเห็นกองพัสดุที่ซูเหลียนแอบซ่อนไว้หลังโซฟา ของเล่นหรือ กล่องเหล่านั้นคือสิ่งใดเหตุใดเจ้าจึงต้องทำท่าทางลับลมคมในเพียงนั้น อุ๊ย อย่าเพิ่งเปิดนะคอ ซูเหลียนห้ามไม่ทันเซี่ยจวินที่ไวกว่าด้วยสัญชาตญาณแม่ทัพคว้ากล่องด้านบนสุดมาแกะออกทันทีพลาสติกใสถูกฉีกออกเผยให้เห็นวัตถุสีแดงเพลิงที่ทำจากผ้าลูกไม้เนื้อบางเบาจนแทบมองทะลุได้มันประกอบด้วยสายเส้นเล็กๆและเศษผ้าเพียงหยิบมือ เซี่ยจวินถึงกับนิ่งค้างไปประหนึ่งถูกสะกดจุดใบหน้าคมเข้มเริ่มขึ้นสีแดงก่ำลามไปจนถึงใบหูเหลียนเหลียนนี่คือผ้าพันแผลชนิดใหม่หรือ เหตุใดมันจึงเล็กน้อยเพียงนี้และมาเชื่อพวกนี้จะพันกายได้อย่างไร มันไม่ใช่ผ้าพันแผลค่ะท่านพี่ ซูเหลียนรีบตะครุบชุดชั้นในลูกไม้สุดเซ็กซี่มาซ่อนไว้ข้างหลัง มันคือชุดเกราะอ่อนสำหรับสตรีในห้องหอนะคะ ท่านพี่อย่าเพิ่งสงสัยเลยเดี๋ยวคืนนี้ฉันจะสาธิตวิธีใส่ให้ดูเอง เซี่ยจวินลำคอแห้งผักลมปราณในกายเริ่มปั่นป่วนเมื่อจินตนาการผ้าฮูหยินในเกราะอ่อน สีแดงนั่นเหลียนเหลียนเจ้าช่างไร้กาจนักหากเจ้าสวมชุดที่มิอาจปกปิดสิ่งใดได้เช่นนี้ต่อหน้าข้าข้าเกรงว่าต่อให้มี10 กองทัพมาล้อมฟาร์มข้าก็มิยอมก้าวเท้าออกจากห้องนอนเด็ดขาด ก็ไม่ต้องออกสิคะ ซูเหลียนหัวเราะร่วนพลางลากแขนสามีเข้าห้องนอน ไปค่ะท่านประธานไปตรวจเช็คคลังแสงในห้องนอนกับฉันเดี๋ยวนี้ ทางด้านหลินเสี่ยวเวย ในขณะที่คู่รักเจ้าของฟาร์มปิดห้องหอเสี่ยวเวยก็จัดหนักไม่แพ้กันเธอสวมชุดจีนโบราณสีแดงสดที่สั่งตัดพิเศษเป็นลายหงเหินทรงผมเกล้าสูงประดับปิ่นหยกชั้นเลิศเธอแต่งหน้าจัดเต็มจนดูสวยสง่าดุจเทพธิดาจริงๆไม่เหลือเขาสาวออฟฟิศสายลุย อ้าวเจ้าปุยมานี่เสี่ยวเวยหยิบกล้องโพลารอยด์ถ่ายเซลฟี่ตัวเองในท่าที่ดูสูงส่งที่สุดเอารูปนี้ไปให้พี่ฉีฟงนะบอกเขาว่านี่คือภาพจำลองวิญญาณของเทพธิดาเวยเวยห้ามหายเด็ดขาด โฮงเจ้าปุยคาบซองจดหมายที่มีรอยประทับริมฝีปากสีแดงข้ามมิติไปทันที ฝั่งจวนแม่ทัพเป่ยเจียง ชีฟงที่นั่งเหม่อลอยอยู่หน้ากระจกทองเหลืองถึงกับสะดุ้งเมื่อร่างขนปุยของเจ้าปุยพุ่งออกมาพร้อมซองจดหมายหอมกรุ่นเขาเปิดมันออกอย่างระมัดระวังและวินาทีที่เห็นรูปโพลารอยด์ของเสี่ยวเวยในชุดจีนโบราณที่สวยสง่านายกองหนุ่มถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้น โอ้เทพเทพธิดาเวยเวยชีฟงน้ำตาคลอจ้องมองความงามที่เกินจะบรรยายในรูปภาพนั้นนางช่างสง่างามประหนึ่งนางพญาหงส์ รอยยิ้มนี้รอยสีชาตินี้ข้าจะมิยอมให้ใครหน้าไหนมาลบหลู่วัตถุมงคลชิ้นนี้เด็ดขาด นั่นท่านทำอะไรนะนายกอง ทหารผู้น้อยชะโงกหน้ามามองนั่นรูปวาดสตรีที่ไหนขอรับทำไมสีสดราวกับมีชีวิตเพียงนั้น ถอยไป เจ้าพวกสามัญชนชีฟงรีบกอดรูปไว้แนบอกพลางแยกเขี้ยวใส่ลูกน้องนี่คือองค์การสวรรค์ที่เทพธิดามอบให้ข้าเพียงผู้เดียวพวกเจ้าจงไปจัดหากรอบทองคำที่หรูหราที่สุดมาเดี๋ยวนี้ ข้าจะตั้งบูชารูปนี้ไว้ที่หัวนอนทุกคืน ท่ามกลางความหมั่นไส้ของทหารทั้งกองทัพที่เห็นนายกองของตนคลั่งรักรูปภาพจนกู้ไม่กลับเป่ยเจียงบัดนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงความอดอยากหายไปแทนที่ด้วยระบบการค้าเสบียงที่ซูเหลียนวางหลักฐานไว้และเหนือสิ่งอื่นใดคือความสุขที่ผูกพันกันด้วยวาสนาข้ามภพ เวยแก่งรูปอะไรไปน่ะ ซูเหลียนตะโกนถามมาจากในห้องนอนด้วยเสียงที่ดูเหนื่อยหอบเล็กน้อย ส่งความหวังไปให้ติ่งนักแกรเสี่ยวเวยหัวเราะร่าพลางจิบไวน์ฉลองส่วนแกน่าตั้งใจใส่ชุดเกราะแดงรับใช้ท่านประธานไปเถอะ อย่าให้ฉันต้องเข้าไปตามคนมาช่วยหามแกออกนอกห้องพรุ่งนี้ช้านะเว้ย ใหญ่เว้ยเงียบไปเลยนะ เสียงหัวเราะและไออุ่นแห่งความรักปกคลุมไปทั่วสองมิติปิดฉากสมรภูมิรบสู่สมรภูมิรักที่มั่นคงชั่วนิรันดร์
โอ้ ในที่สุดก็ได้ฮันนีมูนกันสักที เจ้าปุยกับแม่นางขาวขนของข้ามมิติจนตัวดำ เพื่อนๆคอมเมนต์ให้กำลังใจคู่เจ้าปุยกันเข้ามาได้นะคะ เจ้าปุยรออ่านค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ